ไก่ KFC อร่อยไหมครับ อร่อย เออกินสมอยากเนาะพี่เนาะ โอ้ โอ้โห เอากี่ชิ้นดูสิ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก นี่ นี่มีเฟรนช์ฟรายด้วย ของชอบ ชอบไหม ชอบ ชอบกินเยอะๆเลย เอาน้องไปไหนทำไมไม่มาล่ะ อืมเขาชอบของชอบเขา กิน กินเลยครับ กินเมิดบ่ล่ะลูก อิ่มบ่น่ะ อิ่มไหม อิ่ม กินเยอะๆ โตเร็วๆ กินครับกิน ตัวเล็ก อร่อยไหมคะ อร่อย ตัวเล็กอร่อยไหมตัวเล็กหันหน้ามา อร่อยไหมเอ่ย อร่อยอ่ะกินครับกิน
นี่ หก
อ่ำ
นั่งนั่ง
ชอบไหมปิงปองชอบไหม เปเปอร์ชอบไหม
ทำไมมันเป็น
เอาพี่ปกป้องชอบไหม อู้พี่ปงชอบเปเปอร์ชอบไหมครับ อู้ชอบอยู่เอากินเยอะๆกินเยอะๆ
เอา
กินให้หมดเลย นี่เหลืออยู่นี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 ่ถ้ากินไม่หมดเอาไว้ให้แม่เด้อ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
อืม
อืมเอาเอา เอา โอ้
มา
เคี้ยวหน่อย
แป๊บนึงนะ
อืม อ่ากินเยอะๆเหมือนพี่ โอ้ยขี้เกียจตักน้ำบ้านี้ลากขอทั้งน้ำมาโอ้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 หูน้ำสิขาดลูก
เอาหน้าตา
เปเปอร์กินไก่ไหม
เอาหิวน้ำ
กินบ่ไก่บ่ลูก
เอาน้ำ
กินไก่บ่
เราจะหัวก็ตัดไปเลย
บักหลาคือกินแต่เฟรนช์ฟรายบ่กินไก่ หึ
ไม่รู้เป็น
เอา กินบ่เป็นจังไดเอาเข่าปากแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวงุ้มยิ้มงุ้มยิ้มงุ้มยิ้ม น่ะ อืมโอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย เออให้น้องกินด้วยเออให้น้องกินด้วย แปลแก้วไม้มาเดี๋ยวตักให้หนูๆไปเอามาน่ะลูกไป คนละแก้วเลย อืมอืมอาลูอืม
สีเหมือนกัน มันต้องสีมันสีเหมือนกันสีชมพู
อืม ไหนอ่ะ
ต้องสีชมพูเหมือนกัน
มันไม่มีมันมีแค่นั้นล่ะ
และ
กินเร็ว
จะกินให้มันอิ่ม
เออ กินให้มันอิ่มป่ะนะ เอากินครับกิน กินครับกิน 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 โอ้โห
น้ำลายเปเปิด
โอ้โห วาย
โอ้ย กูเสกกันได้เนาะ
เออ โอ้ยบักหลาเป็นหยังเฮ็ดหยังหยังเข่าแขว <laughs> อะไรติดฟัน อะไรติดฟัน
นี่นี่
นี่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 
ว้าว อ้ำมัม
อ่า อืม ตัวเล็กกินเข้าไป ตัวเล็กกินไก่ไม่เป็น อืมอืม
จะเป็นไฟ
อืม
ทำไมผมไม่ซื้อโดนัทกุ้ง
เออบางทีก็มีนะโดนัทกุ้ง
ไหนอ่ะ
โดนัทกุ้งเหรอที่มันไม่มีตอนนี้ไม่ม
ไผอยากตักี ไผอยากคือตัก
เอากับมันยายอยู่กับคุณยาย
อืม
เดี๋ยวตักคุณยาย
ครับ
หรือไอ้ปังเอออยู่กับไอ้ปัง
กินโดนัทกุ้ง
หืม
คุณได้กินโดนัทคุณได้กินโดนัทกุ้งหมด
เบอร์ไก่ ผมบอกไป
ไม่ได้กินมันไม่มี ถามพี่ปกป้อง พี่ปกป้องเป็นคนแกะ ใช่ไหม เนาะ พี่ปกป้องเป็นคนแกะ คุณยายไม่ได้แกะเนี่ย คุณยายจะไปกินอะไร
กูว่าเห็นเลย
ของเด็กเนาะ
บอกบอกกินหม
คุณยาย เออไม่ใช่
ด
พี่ปกป้องก็ไม่ได้กินมันไม่มี มันไม่มีคุณปู่ไม่ได้สั่ง
คุณยายไอ้ปังยี
โดนัทกุ้ง ไอ้ป้องอย่าทำน้องลูก เอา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 
ไม่
เอากินกินกิน เอาแก้วมา คุณยายตักให้ เอามาแก้วมาพี่ป้อง
เอาเปียก
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ย บ้านมุเจ้าเป็นบ่นี่กวนกันจังสิ